ไอพี่นนท์ชิวไป
โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยผลักลงมาทำไม
เฮ้ยพี่นีลงมาแล้วโอ้ยว้าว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 พี่นีดูนี่สิ
อะไรอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันไม่ตายตายยังไม่ตายเลย
ปล่อย ปล่อยไปนะปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
เอาไม่ตายเหรอได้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 
โอ้ยโอ้ย
ปล่อยไปอย่าตี
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ตายนะ โดนลาวาแน่
เฮ้ยลาวา
เออเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเอาไปดีกว่าพี่นี
ไปดีกว่าไปดีกว่า
คนโง่ตาย
แย่แล้วแย่แล้ว
เอาไปเอาใบไม้อาชีพสุดท้ายไป
แย่แล้วแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเฮ้ยลาวาลงมาแย่แล้วทุกคนผมทำยังไงดีลาวาเฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วขุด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 แอบได้ไหม อะไรดีวะเฮ้ยแย่แล้วทุกคน อย่างนี้มันจะรอดไหมอะไม่รอดไม่รอดเฮ้ยผมตายแน่เลยอะขอดูของก่อนอะไรที่มันรอดอะไรที่มันทำให้รอดอะไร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 อ๋ออันนี้น่าจะทำได้นะทุกคนฮึบเหมือนมันจะทำกินแล้วมันจะกลายเป็นยากันไฟอันนี้แหละโอเคโอเคผมขอกินก่อนชึบโอเคทุกคนผมกินแล้วเฮ้ยลาวามาแล้วฮึบจะรอดไหมจะรอดไหมโอ้ยจะรอดไหมเฮ้ยโอเคโอเครอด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 นี่ไงจากนั้นเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้โอ้ยผมต้องว่ายลาวาขึ้นไปครับฮึบโอ้ยจะรอดไปเนี่ย2 นาทีเหรออุ้ย2 นาทีผมว่ายังมีเวลาอยู่ด้านบนมีคนด้วยด้านบนมีคนต้องว่ายขึ้นไปเรื่อยๆต้องว่ายขึ้นไปเรื่อยโอ้โหแล้วดูการแต่งตัวของผมทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับให้ถึง 1,000 ไลค์ให้หน่อยได้ไหม 1,000 ไลค์เลยกดไลค์กันเยอะนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยว่าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรแต่ตอนนี้เหมือนผมนึกกันได้แล้วมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้แก้แค้นด้วยระเบิดนะครับแต่ว่าระเบิดครั้งนี้ผมจะใช้เป็น End Crystal นะครับโอเคขอขึ้นไปก่อนแล้วกันเอ้ยจะถึงยัง มีคนไหมคนหายไปแล้วครับโอเคผมขึ้นมาเย่รอดแล้วเว้ยจากนั้นครับผมจะไปที่หมู่บ้านเพื่อไปแก้แค้นพวกนั้นนะครับไปดูซิเราต้องค่อยๆเดินครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีคนมาตอนไหนก็ได้ตรงนั้นมีหมู่บ้านเอ๊ะเป็นบ้านธรรมดาใช่ไหมแต่ตอนนี้คือหมู่บ้านของพวกเราครับหมู่บ้านสวยมากเลยนะบ้านหลังนี้ไม่มีคนทุบกระจกเข้าไปเลยไหนมีของอะไรบ้างกล่องแรกอันนี้บ้านใครเนี่ยขอของหน่อยนะชุด netherite วิอันนี้ปลาด้วยแหละ โอ้ของดีของดีโอ้ยแล้วก็มีพวกไม้ครับผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอ๊ของผมไม่รู้ว่าของพวกนี้ใช้ได้เปล่าแต่ว่าแบบครั้งที่แล้วผมบอกว่าจะแก้แค้นด้วยระเบิดแต่นี้แบบมันระเบิดทีมันซ้ำใช่ไหมผมว่าทุกคนน่าจะไม่ชอบมันเบื่อใช่ไหมมันเบื่อใช่ไหมอ่ะทุกคนไม่ชอบหรอกมีอะไรบ้างนะ โอ้ยธนูยาพิษเอามาทำไมเนี่ยยาพิษกินนะฮะยาฮิลยาฮิลยา slow ยากระโดดโอเคเอายากระโดดเราจะกินยากระโดดนะครับจึ๊บ โอเคเอ้ยอันนี้มันทำระเบิดได้ปะเนี่ยอ๋อไอที่มันเป็นคริสตัลอะทุกคนมันเอาไปทำระเบิดได้นะกระจกอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ไปเก็บไปแล้วนี่ไงของเนี่ย ghast tear อะไรเนี่ยเก็บมาให้หมดเลยครับไป อุ้ยมีคนอยู่ข้างนอกด้วยครับ3 คน
เอ้ยโอ้ยพี่นีอ้วนอย่างเลย
เออ โอ้ย
พี่นีอ้วนเนี่ยโอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะนั่นน่ะ
มันตายแล้วหรือยังเนี่ยไอ้คนนั้นมันตายแล้วยังอ่ะมันตายแล้วหรือยังเนี่ย
พี่นีอ้วนอย่าอ้วน อ้วนตายไปแล้วพี่ตายไปแล้วโดนลาวาถมไปแล้ว
รอรอ
ใช่เหรอ
โอ้ยพี่นีเลิกตีแล้วก็เลิกอ้วนได้โปรด
เออโอ้ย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 
ผมแกล้งเขาเล่นๆดีกว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึบยิงธนูเรียก
อืม
ฮึบ
โอ้ย
นี่ยิงไปหนึ่งที
เฮ้ยอะไร
นี่ใครอ่ะ
ชึบ
ธนูใครอ่ะ
เอ้า เฮ้ยพี่เฟียเรืองแสงโอ้นี่
ตัวยิง
โว้ไม่ใช่ธนูใคร
เฮ้ย
ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ
เอ้าไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ผมจะลองยิงดูนะครับเดี๋ยวผมจะแกล้ง
ชวิม
เอา
เล่นๆยิงธนูไปฮึบนี่
คนทำคือแกเหรอ
เอ้ยเอ้า
ใครยิงผม
เอาไม่ได้ยิง
ฉันถือดาบอยู่
<laughs>
ยิงผมทำไมยิงผม
ฉันถือดาบอยู่ฉันไม่
ไม่ได้ยิง
ยิงผมทำไม
เกี่ยว
เลย
ยิงผมทำไมยิงผมทำไมพี่นี่ยิงผม
ไม่ได้ยิงเว้ยไม่ได้ ยิง
เอาอีกสักรอบแล้วกัน
ไม่ได้ยิงเว้ยไม่
ไม่ได้ยิงอะไร
นี่
เอ้า
พี่นี่ยิงผมอีกแล้วพี่นี่ยิงผมอีกแล้ว
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
หยุดรอหยุดนอนแผ่ล้อมแอร์ดิ
โอ้ยทุกคน มาบ้านหลังนี้ต่อดีกว่าครับทุกคนพวกเขาก็ปัญญาอ่อนดี
เอ้ย เอ้ยตื่นมาแล้วตื่นแล้วโชว์ตื่นแล้วตื่นแล้วโชว์
บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรเลยครับเจ็บ เราไปเลยบ้านหลังนี้ฮึบโอเคเปิดกล่องอุ้ยอุ้ยใครเปิดประตูเนี่ย ปิดเลยไหนดูบ้างโอ้ยอาหารครับมีอาหารด้วยนี่แหละ Ender Pearl Ender Pearl ทุกคนเดี๋ยวผมบอกว่ามันทำไงอันนี้เราจะได้นี้มาแล้วมีโต๊ะ craft ไหมเนี่ยโต๊ะ craft ไม่มีหรอเดี๋ยวผมสอนวิธี craft นะครับมันต้องทำอย่างนี้นะถ้าจะไม่ผิดอย่างนี้ป่ะ นี่เราจะได้ระเบิดมานะครับของง่ายๆเลยเห็นไหมแค่นี้แต่เราต้องมาที่ เฮ้ยคนมาเฮ้ยเฮ้ยแอบเฮ้ยเฮ้ย
พี่นี่อะไรผม
อะไรอ่ะ
เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำผม
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
อย่าทำผม
มานี่เลย
อะไรวะน่ะ นี่ทุกคนดูพวกเขาเล่นเป็นเด็กปัญญาอ่อนเด็ก2 ขวบเลยดูดิเห็นไหม เอ้า
ไอ้โจ
แกตาย
โอเคผมปล่อยพวกเขาไปดีกว่านี่เล่นเป็นเด็กเลยมาดูของต่อดีกว่าโอเคครับแป๊บนึงนะ อะไรเมื่อกี้พูดถึงไหนเนี่ยอ๋อวิธี craft end crystal นะครับ เฮ้ยผมต้องใช้กี่อันนะผมจะทำที่เท่าที่ผมทำได้นะโอเคครับเรามีทั้งหมด6อันวาง ghast tear จะมี10อันแล้ว10อันมันจะพอที่ทำให้พวกเขาตายไหมอ่ะ แค่นี้น่าจะพอเราจะไปบ้านหลังอื่นกันต่อเลยดีกว่า เฮ้ยสีพริกแม่มาไงอ่ะ โอเคครับมาบ้านหลังนี้โอเคครับโอเคครับเปิดประตูเข้าบ้านหลังนี้เฮ้ยชุด protect 3เฮ้ยชุดเก็บหมดเก็บหมดแป๊บนึงอะไรบ้างอ่ะอู้ของอย่างนี้แหละของโหดนี่แหละไม่มีท่าทีที่จะแพ้นะครับตอนนี้ จึ๊บ มีของอะไรบ้างอ่ะผมอยากหามันไม่มีดาบเลยหรอวะอ้าวพูดปุ๊บเจอปั๊บเหมือนรู้เลยโอเคครับของแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วผมจะหาจังหวะยังไงดีอ่ะผมต้องหาจังหวะที่แบบผมจะฆ่าพวกเขานะครับ
โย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 ทำอะไรเนี่ยโชว์ทำอะไรโชว์โชว์โชว์
พี่นี่ ขี้เกียจเดินแล้วอุ้มหน่อย
โอ้ยโวยวายจังเลย
โอ้ยตัวก็หนักทำตัวก็อ้วนโอ้
เฮ้ยเบเบกันเถอะ
อุ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโชว์โอ้ย
จะอุ้มอะไร
จริงจริงจริงโอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโชว์ โอ้ย
โอ
มาห้มุนอะไรตรงนี้มาหมุนอะไร
ยเสียงดัง
ตาทำ
หมุนอะไร
เฮ้ยใครเสียงดังนะฮะ
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่แมวเหรออยู่กับแมวเหรอเอ้ยครับ
จิ๊บ เดี๋ยวผมจะลองแกล้งเล่นๆปาไปหาพวกเขาแล้วกันจึ๊บ
จะทำแมวฉัน
ปาไม่โดนเอาใหม่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
จึ๊บ ผมว่าพวกเขาเสียงดังมากครับผมจะแกล้งเล่นๆ จึ๊บ จึ๊บนี่
โอ๊ย
5 5 5
อะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไรอะเอ้ยทำอะไรอะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โชว์ทำอะไรโชว์เข้ามาดิโชว์
ไม่ได้ทำลอยอยู่บนฟ้า
กระสุนจาก ฉันเจอกระสุน
ไปดีกว่าทุกคน
เฮ้ยธนูเหมือนกันทำไมวะเฮ้ยโอ้แบบไงอะ
จึ๊บ เอ๊บ้านหลังไหนที่ผมยังไม่ได้เข้าวะ
ธนูเอาไว้ ปักหน้าพี่นี
เอ้ย
ปึ๊บ
โชว์มันลอยไปไหนแล้ว
บ้านหลังนี้มายังอ๋อบ้านหลังนี้มาแล้วนี่หว่า
อะไรอ้วน
โอ้ยเงียบไม่เป็นเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยอะไรอะ
อ่ะ พี่นี่
โอ้ย
ทำไมใคร
หมู่บ้านวุ่นวายมาก
ใครทำอะไรเฮ้ย
ผมว่าพวกเขาเสียงดังมาก
500 ล้านล้าน
เฮ้ยต้อง
ไฟไหม้ไฟไหม้
ให้เงียบหน่อยเงียบเงียบสิ
โอ้ยโอ้ยตีทำไม
เงียบเงียบสิเงียบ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 
ตีทำไมไม่
เบาไม่เป็นหรือไง
ไม่ไม่
ใครยิงผมพี่นี่ยิงผมทำไม
เบาไม่เป็นหรอ
เอาเนี่ยพี่นี่ยิงพี่เฟียงเนี่ยโอ้โหผ่านไปเลย
ใครยิง
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยของมันอยู่ไหนหมดวะหรือว่าผมเปิดหมดแล้ววะ
ไหนนะ เอ้าเดินไปได้เหรอ
น่าจะเปิดหมดแล้วนะครับ
กดหาแบบ
กลับมาบ้านหลังเดิมเฮ้ย
เดี๋ยวนะ ถ้าพี่นีไม่ได้ยิงพี่เฟียไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงเดี๋ยวพอนะพี่นนท์ออกมา
obsidian
จะบ้าเหรอโดนลาวาไปขนาดนั้นแล้วนะ
ได้หรือเปล่าทุกคนลองหาตามบ้านเร็วลองหาตามบ้านต่างๆหาตามบ้านต่างๆ
ไม่น่ารอด วิ่งหา
เฮ้ยเขา
ดูซิเดี๋ยวดู
วิ่งหา
เห็นป่าวะ
ซิอยู่ไหนหรือเปล่าอยู่ไหนหรือเปล่ามานี่
อย่ามาแย่งบ้านดิ
บ้านเหลืองๆไม่มีนะบ้านเหลืองๆไม่มีบ้านเหลืองๆไม่มี
เลยมานี่เลย มานี่ก็ไม่มีมานี่ก็ไม่มี
เหมือนเขาเริ่มรู้ตัวว่า
บ้านเนี้ย
บ้านนี้ของหายนะ
เฮ้ย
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 เจอแล้ว
พี่ดี
อ๋อ
พี่ดีพี่ดี
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ออกมาออกมาพี่ดีออกมาจริงๆด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่แน่นี่แน่ทำไมชอบแกล้งคนอื่นโอ้ยอย่าไปแล้ว
อ้วน อ้วน
ไม่ขอโทษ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  โอเคผมรอดทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเซิร์ฟพังเหรอ ไปแล้ว
เอ้าหายไปไหนแล้ว
ไปไหน
เหมือนเห็นประตูนรกครับนี่ไงเราจะ
หายไปไหนแล้ว
ไปแล้วจ้าทุกคนไอ้จ้าอาจ้าอาจ้า
โอ้ย
อ้วน
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไร เฮ้ยอย่าบังดิอย่าบัง
เจ็บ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  ไปด้วยไปด้วย
โอ้ยมึนไปหมดแล้ว
พอไปต้องเข้าแล้วนรก
หนี ผมหนีดีกว่าโอเคหนีแล้วเว้ย
เฮ้ย เร็ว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 ไปตามมันมาไปตามมันมา
โอ้ยทำไมมันลุมอ่ะพิงซอมบี้ทำไมลุมอ่ะ
พี่นนท์โอนแน่พี่นนท์โดนแน่โดนแน่
ไว้ไว้ไว้
เฮ้ย
เหมือนจะไม่
ตายแน่
ทุกคน
ได้มีแค่3คนที่รุมฆ่าพี่นนท์นะเนี่ย
จึ๊บ
โหสมาชิกเหรอ FC ทั้งหลาย
หนีดีกว่าเฮ้ยไม่มีของที่จุดไฟได้แย่แล้วหนีเฮ้ยตกไอ้อุ้ยรอด เฮ้ย ของโอ้อะไรแม่อุ้ยมีเพชรด้วยทุกคนเดี๋ยวผมต้องหาวิธีจะแก้แค้นพวกเขาไม่รู้จะแก้แค้นได้ยังไงนะ โอ้ยโอ้โห Wither แป๊บนึงรู้แล้วก็คือเดี๋ยวผมจะสร้างประตูนรกอีกอันนึงนะครับแล้วก็ให้พวกเขาเข้ามาแล้วผมก็จะทำการขังเขาไว้ในประตูนรกนั่นแหละโอเคนะแล้วก็เดี๋ยวจะระเบิดด้วยนี้ครับ End Crystal ไป จึ๊บ ผมว่าผมต้องเดินไปไกลๆก่อนนะครับถึงจะนี่ได้จึ๊บโอ้โหมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไกลจัดเลยอันนี้เฮ้ยที่ไหนเลยเนี่ย เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
ไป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 
ไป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 
เฮ้ยเสียงใครเฮ้ยตามมาได้ไงอะเมื่อกี้ยังไม่มีเลยเฮ้ยจึ๊บ
แต่แล้วแต่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าตามมาดิตามมาดิ ตามมาได้เปล่า
รอด้วย
ต่อไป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 ต่อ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 
ไปไปไปเว้ยตามไปเว้ยตามไปเว้ย
เฮ้ย เจอกัน
ไปไหนไปไหนไปไหน
จึ๊บ เจอกัน
ไปไหน
อ่ะอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า
อ้าว
รอด้วย
ผมยังไม่อยากให้เขาตายนะครับเดี๋ยวผมจะทำประตูตรงนี้แหละ
ไปไหนแล้วอะไปไหนแล้ว
เจอกันอีกโลกหนึ่งนะครับเจอกันเจอกัน
ขึ้นไปขึ้นไป เจอกันอะไรเจอกันอะไรแป๊บนึงใกล้ถึงแล้ว
ขอตัวกลับโลก
จะเจอปืนทำไมพี่
จึ๊บจึ๊บ
ไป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 
แต่มันละอนาคิน
ไปแล้วเว้ยเจอกันจ้าเจอกันจ้า
อนาคินต่อบล็อกเร็ว
ไปแล้ว
อนาคินต่อบล็อกเร็ว
ไปไปแล้ว
เฮ้ยมาอีกโลกหนึ่งครับเฮ้ยที่ไหนเนี่ยอ๋ออุดตรงนี้นะครับผมอุดตรงนี้ผมอุดตรงนี้แล้วก็เหมือนเราจะต้องทำอย่างเงี้ยเฮ้ยรีบทำเร็วเดี๋ยวเขาวับตามมาเดี๋ยวเขาวับตามมา โอเคพอเขามาใช่ไหมผมก็จะวางอันนี้อันนี้แหละแล้วก็จะระเบิดให้ตายไปเลยโอเคนะครับ โอเคทำกับดักนะครับแล้วก็ถ้ามีคนวางเข้ามาผมจะกดตีอันนี้เอ้ยมาแล้วหนึ่งคนหวัดดีน้องนีหวัดดีเฟียหวัดดีโช
อะไรอะเอ้ยเอ้ยอะไรอะ
มาแล้วอ้าว
พร้อมตายยังนี่
เอ้ยอะไรอะ
พร้อมไอ้พร้อม
มาแล้วอ้อ
ไม่ อะไรอะ
อ้าวนี่พี่อยู่นี่
ไม่ทำอะไรอะ
ลาก่อนนะลาก่อน
อ้า
ตายแล้วเย้ทุกคนเราจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายคอมเมนต์มากันเยอะๆเลยอยากให้แก้แค้นด้วยเลยนะบ๊ายบาย